ในขณะที่เกมภาคใหม่ของ Assassin's Creed อย่าง Shadows มอบความผิดหวังให้ผมเต็มพิกัด ทั้ง gameplay ที่เสียของ กับเนื้อเรื่องที่ดูไม่อยากเป็น Assassin's Creed เท่าไหร่ ทิ้งเรื่องราวของภาคี ไปเล่าเรื่องคนนอกกับไอ้ฮันโซ จนผมว่าซีรีส์นี้มันคงจบเห่แล้ว แต่ใครจะไปรู้ล่ะว่า สอง ปีหลังการขาย Assassin's Creed Mirage ภาคที่ผมชอบสุดของเกม gen หลัง เกมจะได้อัปเดตชุดใหญ่ มีทั้งแก้ระบบ gameplay กับ DLC เนื้อเรื่องพร้อมแผนที่ใหม่ ที่สำคัญมันแจกฟรีครับ และผมขอบอกเลย ผมโคตรประทับใจ อย่างที่รู้กัน Assassin's Creed Mirage คือภาคแนวกลับสู่สามัญของซีรีส์ AC เน้นองค์ประกอบแบบเกมคลาสสิก แล้วออกเป็นภาค spin-off ให้แฟนเกม gen เก่า ซึ่งผมเคยรีวิวภาคนี้ไปแล้ว และผมว่ามันไม่ perfect แต่ก็ไม่เลว แถมยังมีสิ่งที่ดีกว่านี้ได้อีกพอควร จนอยู่ๆในปี สองพันยี่สิบห้า AC Mirage ประกาศเปิดตัวอัปเดตฟรีชื่อ Valley of Memory มาพร้อมเนื้อเรื่องใหม่ แผนที่ใหม่ และที่ผมสนใจมาก อัปเดต gameplay parkour ที่ overhaul ระบบจนเหมือนเกมใหม่ และขอบคุณมากครับที่มันแจกฟรี มันทำให้ผมรู้สึก hype กับเกมชื่อ Assassin's Creed ในรอบหลายปี และใช่ ผมเล่นแล้ว ผมชอบมันมาก ตอนนี้จากที่มันไม่ perfect กลายเป็น almost perfect เกือบสมบูรณ์แบบในฐานะเกมชื่อ Assassin's Creed และทำแฟนเกมคลาสสิกแบบผมชื่นใจมาก มาหัวข้อแรกกันดีกว่า Parkour จากเดิมที่แอนิเมชันติดขัดเป็นระยะ คราวนี้แอนิเมชันลื่นไหลขึ้น ลดความติดขัด ทำให้บาซิมวิ่งและปีนป่ายไวกว่าเดิม เหมือนการ skip แอนิเมชันการปีนช่วงต้น ให้การ parkour flow ไปกับโมเมนตัมของบาซิม แต่ที่เจ๋งจริงๆ มันคือนี่ครับ free jump และ free eject ในเกมคลาสสิกผู้เล่นสามารถกดกระโดดได้อิสระ โดยการกดปุ่ม อาร์ สอง เพื่อเปิด High Profile แล้วกดปีน จะเป็นการกระโดด และมันช่วยให้การปีนป่ายไวขึ้น โดดเกาะได้เลย ไม่ต้องวิ่งปีนอย่างเดียว แถมถ้าเกาะกำแพงแล้วโดดจะเป็นการ eject พุ่งตัว โดยจะพุ่งไปตามทิศการหันอนาล็อก พุ่งแล้วโดดเกาะสูงขึ้น หรือไปตามตำแหน่งที่ต้องการ เพราะสองอย่างนี้ทำให้มิติการ parkour มันลึกขึ้น เพิ่มความสร้างสรรค์ได้มากขึ้น แต่ว่าตั้งแต่ Origins องค์ประกอบนี้โดนตัดทิ้ง โดดไม่ได้ Eject ไม่ช่วยในการปีน แอนิเมชันเชื่องช้า และเป็นแบบนี้ถึง Valhalla Shadows ตอนเกมออกใหม่ก็แทบไม่ต่างกัน มีใหม่แค่แอนิเมชันหมุนติ้ว แต่โดดไม่ได้ Catch Ledge ไม่มี Eject ไร้ประโยชน์ ซึ่งทีมสร้างอย่าง Ubisoft Quebec ก็พยายามซื้อใจแฟนๆ ด้วย Parkour Update อย่างเช่นโดดเกาะขอบ โดดจาก Non-Standing Object Eject ไกลขึ้น เพิ่ม Catch Ledge แต่ผมว่าสำหรับ Shadows มันค่อนข้างไร้ประโยชน์ เพราะการดีไซน์เมืองมันกว้างแบบ Odyssey ไม่เชื่อมต่อ ไม่สนับสนุนการ parkour มีดีแค่ใช้ปีนในปราสาทเท่านั้น แค่นั้นเลย ส่วน Mirage ดั้งเดิมมันก็ไม่มีการโดด แต่การปีนการออกแบบเมือง ลูกเล่นการ eject ผมว่ามันสอบผ่าน ถึงจะมีข้อจำกัดพอควร แต่ก็โอเคอะจนมาถึงการอัปเดต Valley of Memory นี่แหละ มันเปลี่ยนทุกอย่างไปเลย โดยก่อนเริ่ม ผู้เล่นต้องเข้า Settings ไปเปิด Free Jump กับ Free Eject ก่อน ซึ่งพอเปิดเกมจะให้ผู้เล่นใช้ Button Mapping แบบใหม่ ที่เป็นการวางปุ่มใกล้เคียงเกม gen เก่า การปีนจะใช้ปุ่ม อาร์ สอง ที่ให้ feel คล้ายการกด High Profile แต่ว่าของ Mirage อาร์ สอง จะเป็นปุ่ม parkour โดยเฉพาะ กดค้างแล้วปีนได้ ส่วนการกด X จะเป็นปุ่มกระโดด และมันช่วยในการปีนป่ายให้ไวขึ้น เกาะขอบสูง โดดข้ามไกล skip การปีนหลายจุด โดดลงพื้นไว dive ลงไปเกาะ ท่าเท่ๆ cool ๆ ผู้เล่นทำได้แล้ว ส่วน Free Eject ในเกมเวอร์ชันเก่า ผู้เล่นสามารถ eject ได้ แต่เกมบังคับว่าต้องมีของมารองรับเท่านั้น ถ้าไม่มีหรือกว้างเกิน พุ่งตัวไม่ได้ แถมการกดจะมีความหนืดความช้า คือสำหรับตอนนั้นทำได้ก็บุญแล้ว ซึ่งหลังอัปเดต Free Eject ทำให้การพุ่งตัวอิสระขึ้น กดง่าย ไว ไม่ช้า โดดตามทิศอนาล็อกได้เลย แถมไม่ต้องมีของมารองรับ จะพุ่งลงเหว พุ่งลงพื้นตาย ผู้เล่นทำได้ แล้วมันดียังไงถ้าไม่มีของรองรับ แถมเสี่ยงตายอีก ง่ายๆครับ มันให้พื้นที่ผู้เล่นสร้างสรรค์ไง ไม่ต้องโอผู้เล่น ให้อำนาจในการควบคุม ให้พลังผู้เล่นมากขึ้น มันยิ่งทำให้การเล่นสนุกขึ้น และเปลี่ยนมิติการปีนป่ายวิ่งทะยานทั่วเมืองจนเหมือนเกมใหม่เลย ถึงอย่างนั้นที่ผมบอกว่ามันเกือบสมบูรณ์ เพราะว่ามันก็ยังมีบางอย่างที่ผมอยากให้เพิ่มได้ นั่นคือ Catch Ledge แบบคุมทิศทางได้ เพราะว่า AC Mirage ทำได้แค่ Catch Ledge ตรงหน้า แต่หันข้างยังไม่ได้ ถึงอย่างนั้นสำหรับเกม AC Gen ใหม่ นี่คือ parkour ที่ใกล้เคียงคำว่าสมบูรณ์แบบมากแล้ว ถึงแม้โดยรวมจะไม่เทพเท่า Unity มันก็ใกล้เคียงเกม gen เก่าพอตัว นี่แหละ parkour ของ Assassin's Creed นอกจากนี้ก็มีส่วนอื่นที่อัปเดต การลอบจิ้มมีแอนิเมชันใหม่ มีความลื่นไหลต่อเนื่องขึ้น แถมการ chain throw สามารถกด cancel ได้แล้ว ส่วนที่เป็นจุดด้อยอย่าง Combat ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนมาก เป็นระบบเดิม แต่ยังดีที่อัปเดตเสียงเอฟเฟกต์ให้ดังขึ้น เพิ่ม Visual Effect ให้ดูดีขึ้น คือมันก็ยังเป็นจุดด้อยของภาคแหละ แต่ก็ดีกว่าโดนปล่อยทิ้งไว้โดยไม่มีการแก้ไข และของใหม่ที่หลายคนรอคอย Questline Valley of Memory ที่ไม่ได้มาแค่เนื้อเรื่องใหม่ แต่มาพร้อมแผนที่ใหม่ ของเล่นใหม่ และกิจกรรมใหม่ เนื้อเรื่องจะตั้งก่อนภารกิจฉากจบของ Mirage โดยบาซิมได้ไปหาเดอริส อดีตหัวหน้าเก่าสมัยบาซิมเป็นโจร เดอริสพบเบาะแสเกี่ยวกับพ่อของบาซิมที่ทอดทิ้งเขาไป ซึ่งตอนนี้เขาอยู่ที่แดนอัลอูลา บาซิมเลยออกเดินทางกับเดอริสเพื่อตามหาพ่อของเขา และนำไปสู่เหตุการณ์ที่ดำมืดกว่าที่บาซิมคาดคิดไว้ ซึ่งพอผมเล่นจบ ผมว่ามันเป็นเนื้อเรื่องพิเศษที่ดีใช้ได้เลย มันทำในสิ่งที่เนื้อเรื่องหลักของ Mirage ทำไม่ได้อย่างหนึ่ง นั่นคือมันทำให้ผู้เล่นแคร์ตัวละครของเกมได้ครับ การตามหาพ่อของบาซิมทำให้ผู้เล่นรู้จักตัวตนของเขามากขึ้น รู้ว่าเขาคือใคร รู้ว่าเดอริสไม่ใช่แค่หัวหน้า แต่เป็นพ่อบุญธรรมที่ดูแลบาซิมตั้งแต่เด็ก และห่วงใยบาซิมเหมือนลูกชาย ส่วนพ่อของบาซิม เขาคือใคร แล้วเขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า แต่ภารกิจนี้ก็ไม่ได้ราบรื่น เพราะในแดนอัลอูลา มีเหล่าโจรชั่วออกอาละวาด และอยู่เบื้องหลังการหายตัวไปของพ่อบาซิม ถึงจะฟังดูไม่เหมือนเกี่ยวข้องกับ The Hidden One กับ The Order of the Ancients แต่เหตุการณ์ใน Valley of Memory ก็มีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ของเกมหลักเช่นกัน การออกแบบ mission ใน Valley of Memory จะเดินเรื่องด้วยแรงจูงใจของตัวละคร ทำให้มีความน่าติดตาม แถม section การ stealth ก็ยังคงทำได้ดี ที่สำคัญ quest ลอบสังหาร Black Box แบบเกมหลักก็กลับมา แถมมีทางเลือกมากขึ้น และสนุกกว่าหลายตัวในเกมหลักใช่เล่น ส่วนแผนที่ใหม่แดนอัลอูลา มันเป็นแผนที่ที่ใหญ่ใช้ได้เลย ทีแรกตอนดูตัวอย่าง ผมก็นึกว่าจะมีแต่ทะเลทราย แต่ไม่ครับ มันมีเมือง มี hub ผู้เล่น มีค่ายโจร และมีภูเขาใหญ่ที่ออกแบบสวยงาม พร้อม art ที่สื่อความเป็นประเทศตะวันออกกลางได้ดีเหมือนเกมหลัก แถมมีสิ่งแวดล้อมที่แปลกใหม่ขึ้นด้วย และเมื่อพูดถึงเมือง ถึงจะเป็นเมืองเล็กที่ไม่ใหญ่เท่าแบกแดด แต่มันก็เป็นเมืองสไตล์ Assassin's Creed มีการเชื่อมต่อ สนับสนุนการ parkour และออกแบบได้ดีมาก กิจกรรมใหม่ก็มี อย่างการฟังนิทาน ฟังเรื่องเล่าในเมือง และ quest ย่อย Tale of Al-Ula ที่เล่าเรื่องราวในแดนนี้ เช่นว่ามีคนเอากาแฟมาขาย แต่บาซิมชิมบอกไม่ชอบเลย ใส่นมอร่อยกว่า โดนด่ากลับเฉย
Perhaps a touch of milk might temper its edge.
Preposterous! None in their right mind would taint the brew in such a manner.
อีกอันที่ผมว่าไม่เลวคือการเล่นดนตรี ตามแผนที่จะมีจุดให้บาซิมเล่นดนตรีได้ โดยก่อนเล่น ผู้เล่นต้องวิ่งไปเก็บโน้ตเพลงก่อน ที่มันจะลอยบินตาม map ให้ feel แบบการไล่เก็บเพลงใน Black Flag ส่วนการเล่นเพลงจะเป็นการเล่นเฉยๆ ไม่มีอะไรมากกว่านั้น แต่ว่ามันก็ถือเป็นการพักผ่อนที่ไม่เลวเลย ได้ฟังเพลงสไตล์ตะวันออกกลางที่บาซิมเล่น ดื่มด่ำไปกับบรรยากาศของโลก ของเมือง ของผู้คน ให้ feel คล้ายการตั้งแคมป์เล่นซาบิเซงของอัตสึใน Ghost of Yotei เลย ที่ถึงจะไม่ได้เล่นเพื่อเป้าหมาย แต่ก็เป็นการดื่มด่ำไปกับโลกของเกมที่ดีมาก อ๋อ แล้วยังไม่หมด นอกจากอาวุธกับชุดใหม่ใน Valley of Memory คราวนี้เกมจะมีโหมดพิเศษชื่อ Animus Sequence ที่เป็นการนำภารกิจลอบสังหาร Black Box กับ Contracts มาให้ replay ได้อิสระแบบไม่ต้องเล่น New Game Plus มาพร้อม Challenge พิเศษ ท้าทายฝีมือผู้เล่นให้เก่งขึ้น เช่นห้ามใช้ Eagle Vision ฆ่าแค่เป้าหมาย จบด่านในเวลาที่กำหนด ยิ่งทำ Challenge ได้เยอะ ผู้เล่นก็ยิ่งได้แต้มปลดรางวัลมากขึ้น มีตั้งแต่อาวุธใหม่ไปถึงชุดใหม่เลย ยิ่งเสริม Replay Value ไปอีกเท่าตัว แถมเป็นการท้าให้ผู้เล่นเปลี่ยนวิธีเล่นด้วย จากเดิมที่พึ่งพลังวิเศษ Assassin Focus หรือ Eagle Vision หรือชอบเล่นแบบฆ่าล้างบาง คราวนี้ผู้เล่นต้องเปลี่ยนแท็กติกในการเข้าพื้นที่ลอบสังหาร ใช้อุปกรณ์อื่นมากขึ้น เพื่อรางวัลที่คุ้มค่า สำหรับ DLC ฟรี มันให้อะไรเกินคำว่าฟรีมาก เผลอๆคุ้มกว่า DLC จ่ายเงินของภาคอื่นอีก มันให้ประสบการณ์ใหม่สำหรับผู้เล่น Mirage พร้อมประสบการณ์ที่แฟนหน้าเก่าชอบ เป็นอัปเดตที่ทำเกมเกือบสมบูรณ์แบบจริงๆ ผมคงบอกว่านี่แหละ Assassin's Creed ที่ผมอยากเห็น แต่ผมคงไม่บอกว่ามันจะเป็นอนาคตที่ดีของซีรีส์ได้ เพราะเรารู้กันดีว่า Ubisoft ไม่มีทางเอาแนวทางนี้กลับมาเป็นแนวทางหลักแน่นอน สุดท้ายเกมภาคใหม่ก็จะเป็น อาร์ พี จี นวัตกรรมก้าวถอยหลังแบบไม่จบไม่สิ้น ถึงเกมจะขายมาแล้ว สอง ปี ตอนนี้ AC Mirage มีค่าให้ย้อนกลับมาเล่นมากขึ้นหลายเท่า และใครที่อยากหาเหตุผลโหลดกลับมาเล่น หรือซื้อตอนเกมลดราคา ผมว่าตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีมากเลย